โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง iammos นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำปุ่มแบบนี้นะฮะ เห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เวลาเราแตะนะครับ มันจะมีตัวกลมๆนะครับ เห็นไหม มันจะมีตัวกลมๆแสดงการแตะของเรานะครับปึ๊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 บแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะง่ายในการ สัมผัสนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวเองสัมผัสโดนหรือไม่โดนนะครับ มันก็มีปุ่มแบบนี้เพื่อที่จะมายืนยัน การสัมผัสของเราให้ดูนะครับ มันจะได้ง่ายขึ้น โอเค ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่านะครับ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าตัวนี้เลยนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้ไปเปิดโหมด ตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เข้ามาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ จากนั้นเข้าไปคำว่าเวอร์ชันนะครับ ให้ไปเปิดโหมดพัฒนานักพัฒนาซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ กดประมาณ 10 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จากนั้นโหมดพัฒนาก็จะเปิดนะครับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ จากนั้นเปิดแล้วนะครับ ให้ มาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ มันจะไม่โชว์พวกนี้นะ มันจะอยู่ในนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะหาคำว่า สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ให้สังเกตคำว่า ตัวนี้นะครับ ให้สังเกตเลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ Input นะครับ แสดงการแตะนะครับ เห็นไหม ผมจะลบออกนะครับ เนี่ยมันจะไม่มีกลมๆแล้วนะครับ ถ้าผมกดตรงนี้มันจะมีกลมๆนะครับ อันเนี้ยก็คือด้านล่างตรงมาตรงนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งตัวชี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม พอ งดไม่สัมผัสมันก็หายไปนะครับ ถ้าสัมผัสอย่างอื่นมันก็มีมานะครับ อันเนี้ยมันเป็นตัวบ่งชี้ที่เราสัมผัสอะไรไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ เราสัมผัสอะไรใหม่ๆ มันก็กลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับปุ๊บ เนี่ยนะหายไปนะครับ นี่นะครับเห็นไหม ปึ๊บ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  วาดภาพก็ได้นะครับ เดี๋ยวเขียนนะครับ I A M M O S iammos นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะถ้าเป็นประโยชน์ยังไงก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาแบ่งปันกันให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามผมได้ รับชมกันนะครับ แบ่งปันทริคดีๆนะครับ ผมจะกดออกตรงนี้นะฮะนี่ก็จะหายไปแล้วนะครับ ผมติ๊กตรงนี้ออกตัวกลมๆก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบแบบกลมๆเวลาแตะต้องแตะมือถือนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีเพื่อนของผมนะครับ ชอบใช้มากนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยมันเปิดพร้อมกันเลยนะครับ บางคนก็ชอบนะ มันเท่ดีมันแหวกแนวนะครับ สไตล์ของใครของมันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะปิดตัวนี้ไปนะครับ ผมจะเปิดแค่ตัวกลมๆแค่นี้ก็น่าจะ สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับเพราะเวลาเราพิมพ์เราอะไรนะฮะ มันก็จะเห็นตัวเลขหรือพิมพ์ได้อย่างคล่องแคล่ว กว่าเดิมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอแบ่งปันทริคดีๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากจะให้ผมสอนวิธีอะไร หรืออยากจะให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำผมได้ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ